มีหมาอยากไปเที่ยวนะคะวันนี้ เอากระโดดดิ กระโดดได้ไหม
ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องไป
ขึ้นไม่ได้ไม่ได้ไปนะ
เอาไป
ในที่สุดก็ได้ไปจนได้ <laughs> Benzine ยิ้มหวานเลยลูก เขาล็อกไว้แล้ว โอเค นั่งลงไปลูก นั่งลงไป เก่งมาก
วิน
วันนี้จะไปไหนคะเนี่ย
พาหมาไปปล่อย
เอาหมาไปปล่อย เอา Benzine ไปปล่อย ตอนนี้ ฮัลโหล Benzine เราจะไปแถวไหนคะ
เดี๋ยว บ้องตี้น้อย
บ้องตี้น้อยนะคะ
คน
อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ four low นะคะ
โอไฮ
four high
นี่ก็ทางที่เรา เข้าหรือออกวะวันนี้ไม่รู้
อันนี้เรา
ใช่ใช่วันนั้นเราเข้าทางนี้แหละ
เข้าทางนี้ เดี๋ยวเราจะเจอห้วยเล็กๆนะคะ วันก่อนเราขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ ได้มีเสียวกันเลยค่ะ คือสวยมากอะค่ะ
ที่พี่วันก็อยู่ตรงนี้ ตรงที่แทงน้ำ วันนั้นไม่รู้ ขี่มาได้ไงตอนนั้น
เนี่ยแล้วก็ซ้อนมาด้วยค่ะ ดูดิทางอย่างเงี้ย โอ้โห ดูดิ ใจคอลงไปได้ยังไง
อ๋อรอบหน้ามาได้ละ
ทำไมอ่ะ
นึกเห็นทางนี้ก็ได้แล้ว มาได้ไม่ได้นั่นเกินไป ก็มาลงก่อน จอดลงตรงนี้ก่อนตอนนี้น้ำน้อยละวันนั้นน้ำเยอะกว่านี้น้ำวันนั้นน้ำแดงเลย มีไม่เท่าไหร่
สวยค่ะ
โอเค มาอีกรอบได้
อ้าว อยู่นี่
โอ้บ้านน้อย
อ้าวพี่เขาอยู่ตรงนี้เหรอ พี่วันรออยู่แล้วนะคะ
กินมะพร้าวก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่เอามอไซค์มาแล้วเหรอ
สวัสดีพี่
โอ้วันก่อนแคบเข็ด
มานอนนี่เหรอ เอามาอีกรอบได้แล้ว มาเห็นภูมิประเทศอีกรอบนึงวันนั้นมันเห็น มันแบบครั้งแรกไง
เมื่อวันนั้นฝนตกเยอะ
แล้วพี่นอนนี่เหรอ
ไม่นอนนอนนู่น
มีหมาอยากลงแล้ว ลงแล้ว
ฮะ ไม่เล่นน้ำอ่ะ
เอาลงมาลูก Benzine ลงมา
แล้ว
โดดเลย
กลัว
ไม่ต้องกลัว
ลงมา
Benzine
วันนั้นที่มาน้ำแดงอ่ะดิน้ำ
แดงแล้วก็ สูงกว่านี้เยอะ
เยอะดิถ้าฝนตกอ่ะให้มันลงน้ำ
แล้วก็แบบหมีซ้อนมาด้วยโอ้โหแบบ
ทางมันพอนั้นมันเป็นร่อง
ใจคอ แล้วลงตรงกลางเป็นร่องด้วย
ไอ้ลงน้ำมันอ้วนขึ้นเปล่าวะเนี่ย
มันเท่าเดิม
ให้มันไปเล่นน้ำน้ำเดินไปตรงนั้นน่ะลึกเดือ วันนี้
แล้วตอนกลับนะหมีอ้อมไปทางนู้น
อ้อมบ้านลุงไงนะ
แล้ววันนี้เห็นแล้วเห็นลายแล้วไม่ยาก ไป นี่เรา
Benzine ตรงนี้มีน้ำด้วย
เลี้ยงปลาพอได้อยู่แล้วเนี่ย
ของพี่ต้อง จำได้นี่คือบ่อพี่แต่ว่ามันต้องเลี้ยวซ้ายขึ้น วันนั้นไม้มันกระดกลงไง เลยตรงเข้าไป
วันนี้น้ำใสนะคะวันก่อนมาน้ำนี่โอ้โหน้ำตาลเลย
กัดไว้แค่นั้นแหละไม่ให้รถเข้า นี่แหละวันนี้ลองเดินไปยังไม่สุดที่นะตรงนั้นที่ว่าอยากได้ที่เพิ่มที่เป็นน้ำอ่ะโค้ง
ตรงไหนพี่
อย่างก็ตรงรกๆอ่ะแต่น้ำมันท่วมสูงเนี่ยว่าอย่าต้องไปต่อราคาอย่าให้มีตังค์ก่อนวันนั้นจะเอาแล้วไม่มีตังค์
เท่าไหร่อ่ะ
เขาบอกว่า100,000แต่ว่ามันน้ำท่วมว่าจะต่อเขาอะ
เหรอ แสนหนึ่งที่เท่าไหร่อ่ะ
เขาบอก2 ไร่ครึ่งอ่ะเราไม่รู้ โอ้ยแต่สวยน้ำเวิ้งเนี่ยได้น้ำอย่างเงี้ย
ได้อย่างนี้เหรอ
นู่นน่ะโค้งนู้นน่ะแต่ว่าไอ้ตรงที่บนนั้นน่ะมันท่วม
แล้วเนื้อที่มันเอกสารสิทธิ์เป็นอะไรพี่พบท
ก็เหมือนเดิมมาแหละพบท5
เป็นพบทใช่ป่ะพบทซื้อได้
วันนี้ลองเดินไปเนี่ยลอง <laughs> ร้อนไงไม่รู้ทำอะไร
เนี่ยเหรอ
เดินล้อน้ำขึ้นไปอ่ะ
แต่ยังไปไม่ถึงนู่นเลยแม่งไปคนเดียวแม่งกลัวจม <laughs> เนี่ยตรงเนี้ยลึกอยู่นะตรงเนี้ย
ลึกปะล่ะ
หลอกกันไปตรงนู้นดิ ตรงนั้นน่ะลึกว่ายได้เนี่ยลองเดินนะ เลี้ยงปลาก็พอได้อยู่นะเนี่ยเอาอาหารให้ปลาเลย
มันก็หนาวดิ เดี๋ยวก็เปื้อนเลยผ้าไม่ได้เอาผ้ามาด้วย
เอาผ้ามาป่ะ
ไม่ได้เอามา เดี๋ยวต้องสละเสื้อแน่เลย
แล้ว
มีผ้าขาวอยู่อะผ้าไว้เช็ดเฟอร์นิเจอร์ กล้วยแม่งเครือใหญ่ตัดมาแม่งตัดล้มตลอด
อันนี้ลงได้แต่ตอนขึ้นเนี่ย ตอนขึ้นเนี่ยมีสิทธิ์ตอนขึ้นน่ะมีสิทธิ์สไลด์
ลื่นเหรอ
เอมา
เลี้ยงปลาแล้วมีถวายเผือกด้วยนะคู่หนึ่ง
อ๋อเราจะเจอมันไอ้เนี่ยวันเนี้ย
เจอนู่นน่ะไปตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นน่ะโล่งๆน่ะโยนให้มันน่ะ เมื่อเช้าให้ไปรอบแล้ว
แต่ว่าน้ำมันน้อยอ่ะ
แต่มันมีตาน้ำ
อ๋อ
นู่นเอา
เอ้ย Benzine ไม่เอาหรอก
ไม่ต้องลงไปนะ <laughs> ขี้เกียจ
บัวมาลงอ่ะเอาบัว
ว่ายขึ้น
หลวงว่าจะไปลงคลองแล้ว อย่าแม่งรกเกิน
อ้าวทำไมมันลอยงั้นนะพี่
ก็มันยังไม่กินไง ต้องให้มันเน่าๆอ่ะไง
บัวนะ
ไหนไม่ใช่
นั่นน่ะดอกบัวนั่นน่ะ
ไม่ใช่ดอกบัวหัวปี
อ๋อเออหัวปีดีกว่า
นู่นบัวนู่นแต่บัวแดง
อ๋อนู่นเนี่ยไหมอยู่ขอบสระนู่นเนี่ยไหม
บัวหลวง เออ มายังมาถวายเผือก
ตอนนี้เราเกรงสวายเผือกอยู่นะคะ
มีแต่ปลาคาร์ฟ
<laughs>
ใช่ป่ะเนี่ยใช่ปลาคาร์ฟป่ะปลาอะไรแดงๆ
เออใช่
เอ้ยทำไมปลาแดงๆอ่ะ
ปลาทับทิม
โอ้ด
โอ้โหมองอย่างนี้กับปลาคาร์ฟเลย
ี
มันล่อตาล่อใจแม่งจะเหลือรอดถึงเราเปล่าไม่รู้
เออ ก็ต้องแบ่งคนแถวนี้ด้วยแหละโหเยอะนะเนี่ยพี่
นั้นมันยังตัวเล็กอยู่เขาไม่จับหรอกเขาก็ตัวใหญ่หน่อย
ถ้าใหญ่ก็เสร็จเขา
Benzine ไม่ลงให้ป๋องป๋องเฮ้ย
เออมันมาได้
ไม่เดี๋ยวถ้ามันหล่นลงไปใครจะช่วย
ก็ปล่อยมันดิครับ
นู่นต้องมาเรียก <laughs> ขึ้นหนังนู้น
นู่นมันก็ไปของมันได้
ยังไม่มาแล้วว่าถวายเผือก
มัน สี่ขาไม่ต้องกลัวหรอก
พ่อ
ยังไม่มา
Benzine ขึ้นมาลูก
เฮ้ยเมื่อเช้าปลาดุกตัวใหญ่นะตอนแรกเราว่ารุ่นแรกที่มาปล่อยใหญ่ๆ
Benzine ขึ้นมาเลย
ไอ้บ่อนี่พี่ขุดไปเท่าไหร่นะ
อุ้ย 40,000 กว่าบาทเนี่ยที่แม่งขุดเอาดินไปเอาดินมาเราไม่อยู่ดูไงแล้วก็มันก็เอาดินมาถมลงถนนไงแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้นี่นะ ไม่มีบ่อเนี่ยน้ำมันจะผ่านบ้านนี้น้ำท่วมนะ คือเพราะว่านี่ดินเราขึ้นมาขอบบ่อนี่ไง
น้ำ
เนี่ยน้ำเขาบอกน้ำจะแทงมาเนี่ยลุงบอก
เอาน้ำมาสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
สูงไงก็แปลงนั้นมันถึงน้ำท่วมไงวันนั้นที่ว่าจะเอาอ่ะเราไม่มีตังค์วันนั้นขอเขาผ่อน
เอาน้ำท่วมด้วย
น่ะไอ้ น้ำมันเข้าน้ำมันสูงเกือบนี่น่ะบ้านนั้นน่ะถึงพื้นน่ะ
โอ้ตอนไหนอะตอนไหน
น้ำหลากอ่ะ หน้าฝนเนี่ย
พี่วันไปตัดกล้วยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนกำลังมา ตรงนี้เป็นห้วยนะคะ ทางเข้าไร่พี่วันนะคะ ก็ชันมาก วันนี้น้ำน้อยนะคะ เมื่อ2 วันก่อนนี่น้ำเยอะมาก ฝนตกก็ มาแล้วนะคะ Benzine มานี่ลูก
ไป
ลูกเบ้อเริ่ม อันนี้แต่ว่ามัน ไม่
หวานนะเนี่ยมีเม็ดเปล่าวะ
ส่งมาพี่วัน
มะกออย่าลืมนะมะกอ
อืม โอ้อันนี้จะสุกแล้วอะ
หมากตรงนี้งามเว้ยอันนู้นอย่างหวานเลยน่ะ สุกคาเครือนู่นน่ะ
อืม
หวานชิบหาย
ส่งมา เรามีหัวปลีด้วยนะคะวันนี้
เดี๋ยวยกอันนี้ก่อน
นึงค่ะมีแรงไหมคะ
สบายสบาย ลูกโคตรใหญ่เลย โอเค
เราต้อง ปล่อย Benzine ไว้ที่นี่แล้วค่ะเพราะว่า คาดว่าจะไม่มีที่ใส่ของ พ่อเอามาให้กินลูกดิ คุณค่ะ อันนี้เครือนี้สุกคาต้นนะคะ
มีกล้วยน้ำว้า
รสชาติเป็นไงคะ
เปรี้ยวอย่างกับมะนาวเลย
เปรี้ยว จริงเหรอ
หวาน ดีฝนมาจะได้ทุเรียนไม่ตาย
เออแต่มันตกนิดเดียวเองเมื่อวานก็ตกนิดเดียวเอง มันก็สุก หักเลยรุนแรงไปหน่อย เขาตัดกันท่าไหนวะเนี่ยต้องมาเรียนเป็นคนสวนใหม่แล้ว
โอเคเดี๋ยวมีหยิบเอง
มันจะแก่แล้ว
ตรงข้างนอกอ่ะพี่อัน
ฮะ อันไหน
3 อันเลย
อ๋อหัวปีอ่ะเออเพราะว่าหัวปีมันต้องตัดออกให้หมดอ่ะ
หัวปี
มันได้นิดเดียวแหละหัวปีอ่ะเพราะว่ามันไอ้นี่ โหหนามนะระวัง กระเด็นกระดอนเลยมาตรงนี้ถึงให้เดี๋ยวไปตัดหัวปี
ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะคะ น่ามากางเต็นท์มาก
แต่ว่าปรับที่ ปรับตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ เนี่ยพี่เขาปลูกสักไว้รอบเลย อีกหน่อยก็จะล่ม
Benzine กลัวโดนทิ้งเหรอ โดนทิ้งแน่ๆ
นี้ไม่มี ที่นั่งของหมาอยู่ที่นี่ก่อนคืน
<laughs>
พรุ่งนี้ค่อยมารับ
วันนี้เราได้กล้วยได้ พริกไทยกลับบ้านนะคะมะระกอ โอ้ Benzine หาทางกลับบ้านไม่เจอแล้ว หัวปี
อ่ะไม่ใช่ลูก RPG อ่ะ
อะไรนะ
ระเบิด RPG
ไม่ใช่ นี่แล้วก็มีนี้ด้วย มะละกอ ไว้วันไหนเราจะมานอนกางเต็นท์ที่นี่กันนะคะ เอาเปล่า โอ้รักรักรักโอ้ อยากกลับบ้านแย่ละ อยากกลับบ้านแย่แล้วไปช่วยพี่เขาก่อนไหม ตอนกลับเราเจอฝนนะคะ Benzine อะไรมันหายใจแรงอย่างเงี้ยลูก จริงๆวันนี้เราอยากได้พริกนะคะเนี่ย มะเขืออันนี้ดงมะเขือนะคะเรียบ
อ่ะ
ข้ามห้วยนะคะ น้องเขาเล่นน้ำนะคะ ไอตัวนี้ไอตัวนี้ <laughs>